ก็เป็นของแปลกที่แปลกที่สุดใน ใน ในทุกจังหวัดนะโยมนะเป็นของแปลกที่
ค่ะ
น้องชายหลวงปู่ริวแกได้สร้างด้วยจินตนาการด้วยตนเอง ทุกอย่างมันแปลกประหลาดแล้วแต่โยมจะบรรยายอาตมาก็บรรยายไม่ค่อยถูกนะ มีภาพหลายๆอย่างมีพระแปลก มีพญานาคแปลกมีช่อฟ้าหงส์ก็แปลกไม่เหมือนที่ไหนครับ
ค่ะที่แปลกนี่คือ มีเรื่องเล่าหรือว่ามีความเป็นมาของประวัติไหมคะ
เป็นมาความเป็นมาก็คือแปลกก็คือเศียรหลวงพ่อเสียนที่หลวงปู่ริวแกได้ไปนำมาจากกำแพงหรือบ้านแดนนะ เป็นเศียรหลวงพ่อเสียนองค์นี้ เมื่อก่อนมีแต่เศียรอยู่ดั้งเดิมอยู่หน้าหน้าวัด มีแต่เศียรเฉพาะหน้าอก ต่อมาก็ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ญาติโยมด้วยกันพากันต่อตัวญาติโยมถามว่าหมู่แปด หมู่สิบเอ็ดหมู่หนึ่งและในตำบลเขาดิน ร่วมกันสร้างต่อมาน้ำมันเกิดท่วมที่เศียรนี้
อืม
เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนี้ก็ได้สร้างบูรณะวิหารหลังใหม่ อันสวยงามที่แปลกไปอย่างแต่นี่มันแปลกไม่เหมือนใครแปลกแบบโบราณ
ค่ะ
อาตมาจินตนาการก็ ไม่ค่อยได้ต้องให้โยมพิจารณาด้วย ท่านทุกคนทุกท่านนั่นแหละ
ค่ะคือหมายถึงว่าโบสถ์ตรงนี้ทุกวันนี้ก็ยังเปิดใช้งานอยู่ไหมคะ
ใช้ใช้ ใช้ทำวัดทำวัดเย็นแต่ตอนนี้จะไม่ค่อยจะทำโยมมา
อืม
มาเที่ยวบ่อยก็ช่วงนี้ก็จะหยุดทำ
ทุกวันนี้ก็มีประชาชนเข้าออก
อ่าเขาออกมาเรื่อยๆใจโยม
อืมอืมแล้วทางวัดทางวัดมีแผนที่จะบูรณะใหม่หรือว่าหรือจะเก็บอนุรักษ์ไว้แบบนี้คะ
ถ้าอยากจะให้อาที่โยมมาเยี่ยมก็เขาบอกให้อนุรักษ์แต่เขาจะมีโครงการว่าจะมาบ้านเรือนไทยเขาจะมาบูรณะ ก็ยังไม่ได้ประชุมนิยมนะ
อืม ค่ะ
เขาจะประชุมจะเปลี่ยนกระเบื้องอนุรักษ์ของเก่าไว้
โบสถ์นี้ประมาณสักกี่ปีแล้วคะ
ก็เกือบร้อยปีจะโยม
เกือบเกือบร้อยปี
เกือบเกือบร้อยปี เพราะไม่มีใครจำพศได้ก็ถาม
ค่ะ
พ่อแม่โยมคนแก่ๆเฒ่าเขาก็จำไม่ได้เขาก็บอกว่าจะเกือบร้อยปี
ค่ะเท่าที่เอ่อมีญาติโยมหรือว่าคนใกล้ชิดเข้ามากราบไหว้เนี่ยมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นบ้างไหมคะ
มันก็คงจะมีกระโยมที่มาเที่ยวนะ
ไม่มี
ก็
ปาฏิหาริย์
นำทางมาให้โยมมาสักการะเรื่อย
ส่วนใหญ่ก็เป็นในเรื่องของความแปลก
ๆการบนศาลกล่าวนั่นแหละขอโชคขอลาภ ขาดแคล้วปลอดภัย ต่างๆนานานี่แหละ อย่างก็บางคนก็มาบนบานศาลกล่าวเรื่องสอบไล่เป็นตำรวจเป็นครูเป็นหมอ ก็มากันเรื่อยๆจะโยม ทำมิตรผลก็มาขอโชคขอลาภก็มากันเรื่อยๆ จะมีพวงมาลัยมาหัวหมูไก่มาธรรมดาเหมือนทุกที่